สวัสดีจ้า มาแล้ว สาวขาภูมาแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้านอนเว็นจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาจ้ะ มานี่ นี่พามาเก็บหมากม่วงเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ ใหญ่และยาวมาก เพิ่นเอิ้นหมากม่วงวัวกระทิงเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เม็ดจะลีบๆ นะคะ นอกจากนั้นก็มีแต่เนื้อเนาะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก ยาวมาก นี่จะเก็บแล้วค่ะ เบิ่งค่ะ อันนี้คือ 2 ลูกโล 3 ลูกโลได้ค่ะ 3 ลูกโลเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า นี่เนาะ ลูกนี่ค่ะ โอ้ นี่ว่าสิขึ้นมาตัดยอดดอกลิ้นฟ้าเนาะค่ะ แต่เพิ่นเป็นดอกแล้วบ่ตัดดอก หลังคาเล้า เบิ่งค่ะ เทียบเบิ่งมือนี้เนาะ นี่ค่ะ พี่ ปล่อยเขา เบิ่งจ้ะ อุ้ย เล็บมือนี่ นี่ไปอันนั้นมา ไปแปลงผักมาค่ะ นิ้วมือดำๆ นี่ไปเอาฝุ่นไปใส่หัวอันนั้นเนาะค่ะเนาะ โคราบิเนาะค่ะ กำลังเป็นหัวค่ะ กะหล่ำม่วงเนาะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก ให้เบิ่งนะคะ ให้เบิ่งความ นี่ค่ะ ความยาวเพิ่นเนาะ พุ้นจ้ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว หลังบ้านนี้มีแต่ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวเนาะจ้ะ อันนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เขาเอิ้นมะม่วงวัวกระทิงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่วยใหญ่ๆ ยาวๆ เนาะค่ะ มีแต่เนื้อนะคะ นี่ค่ะ มีแต่เนื้อเนาะค่ะ เม็ดลีบๆ ค่ะ นอกนั้นก็คือเนื้อ 3 หน่วยโลค่ะ 2 หน่วยโล 3 หน่วยโลเนาะค่ะ นี่จ้ะ นี่ขึ้นมาเก็บอยู่หลังคาเล้า เก็บได้หลายหน่วยแล้วเหรอคะ เนาะ ดู ที่จริงลูกใหญ่กว่านี้เด้ค่ะ เพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ พูดถึงกะ ปีนี้ เบิ่ง เขาก็จะเยอะอยู่นะจ๊ะ ดู นี่จ้ะ หนูกินพ่อแม่พี่น้องจ๊ะ <coughs> ร่วงหมดเนาะ หนูกัด ที่จริงเขาก็เยอะอยู่นะ มีสองต้นค่ะ มะม่วงพันธุ์ เอ้ย มะม่วงพันธุ์นี่มีสองต้นค่ะ นี่เนาะ อันนี้นี่เอาถุงขึ้นห่อ อะไรคะ ดู ลงมาแม่ ลงมา ขึ้นแล้วลงก็ได้ เอา นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จะลูกใหญ่ๆ เนาะ นี่จ้ะ โอ้ย นี่ไปเอาแมวลงก่อน ที่นี่เก็บเพิ่นลงมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้สุกละ อันนี้ยังไม่สุกเนาะ นี่สิเอาลงมาบ่ม เบิ่งค่ะ แต่ละลูกใหญ่มากจ้ะ นี่จ้ะ เขาจะสุกแล้ว เขาสุกแล้วนี่ นี่ประมาณ 2 โลค่ะ 2 โลกว่า 2 โล